ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ Channel ซี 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 Channel นะครับ โอ้โห ไม่ลงคลิปโคตรนาน เอาจริงๆมันมีหลายๆอย่างนะผม ยอมรับความจริงว่าผมแอบหมดไฟอยู่นะ เออ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิป โอเค อันนี้ก็เป็น อัปเดตคร่าวๆนะ รวมๆกันจากของเมื่อวานกับวันนี้ก็รับไป ห้าสิบ เพชร สองร้อย ล้านดาวน์โหลดชุดสี่ ก็มีตู้โรเจอร์เข้าแล้วก็เป็น quest ไอ้หนวดขาว ไอ เอส มา ก็แจกเพชร ห้าเพชรเชื่อมเรื่อยๆอะไรเงี้ย เชื่อมบันได เดี๋ยวผมดูว่ามีอะไรเพิ่มรับก่อน แล้วก็แจกพวกกล่องเนี่ย เอาไว้เก็บไว้แลก เศษไอ้ตู้หนวดขาวกับเอส ไม่ใช่ตู้ดิ เป็นที่แลกแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรแลกบ้าง นี่ไอเทมพัฒนาหนวดขาวอะไรเอส ก็ให้ผมแนะนำนะ ควรแลกหนวดขาว ตัวแรกเลย หนวดขาวที่ควรแลกแล้วก็อาจจะเป็นลูกแก้วบูทดำแล้วก็เงิน ก็ครบ ถ้าที่เหลือมันได้เยอะผมไม่รู้นะว่ามันได้เท่าไหร่ผมไม่ได้นับ แต่ควรแลกหนวดขาว เพราะว่าหนวดขาวมัน สามารถเอาไปเป็น แอตแทกเกอร์ สีเขียวได้ มันเป็นหนึ่งในที่ตัวทำซับได้และแบบครอบคลุมอยู่ ต่อมานี่โรเจอร์ก็ ใช้ทั้งหมด เมื่อกี้เห็นแบบแบบที่แรกโรเจอร์มีโรเจอร์อย่างเดียวไม่แรก อันนี้ก็เป็นหนวดขาวนะ รับ อ่ะทีนี้โรเจอร์บัตรใบละ แปดร้อยห้าสิบแปดรอบ ก็ได้ ยี่สิบห้ากล่อง การันตีมันอยู่ที่ สองร้อย กล่องมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดอะ ที่ดูผ่านๆเมื่อกี้ ก็เท่ากับว่าต้องเปิด สี่ใบ ร้อย ก็แปดใบ เออ สองร้อย โอ้โห การันตีแพงนะเนี่ย เนี่ย ได้แปดร้อยเศษ ห้าหกสามสิบ เออ ห้าร้อย เออ แปดร้อยเศษ ก็ถ้าแค่เอาการันตีมันก็ใช้แค่ประมาณ สองร้อย กล่องถูกปะ เออ น่าจะ ที่ผมคำนวณแล้วนะ อืม สิบห้า สิบ สิบหก รอบได้ แปดร้อย เศษ เออ ใช่ ถูกละ อืม สอง สองร้อย สอง สอง สามร้อยยี่สิบ เต็มแม็ก เออ เดี๋ยวมาดู เนี่ย เออ ยี่สิบห้ารอบ เออ มันใช้แปดเลย โอ้โห การันตี จุกอยู่นะ แปดร้อยห้าสิบแปดรอบ ก็ตีได้แปดพันใบกลมๆ ตีได้เป็นสิบใบ แต่มันไม่ถึงหรอก ถึงหรือเปล่าวะ แปดแปดหกสิบสี่ ห้าหกสาม โอ้ถึงอันเนี้ยเก้าพันนะนะ ต่อมาเพชร ร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบ มันได้ สิบ ก็ใช้ยี่สิบรอบ สามพันหก โอ้โห การันตีก็แพงอะเนี่ย เหมือนการันตีราคาขึ้นเลยแต่ว่า แต่ว่าอะไรอะ มันได้ตัวได้อะไรเยอะอะ แต่ผมมองว่ามันก็ตามสภาพอะ ตอนแรกมันมา สามพัน ถูกเดี๋ยวนี้มันเด้งมา สามพันหก แพงอยู่นะ เออ เอาเรื่องจัด ทีนี้ต่อมา เออ อัปเดตเมื่อวานที่มันเป็น S Hawk กับ S S Shark เออ คือตัวละครมันบัฟมาสองตัวนี้อยู่ดีงงๆอยู่ดีก็มีบัฟมาก็การันตีก็สองร้อยเพชร ได้ตัวมาเล่น เป็นเวลอะไรวะ เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นเวลแปดสิบ การันตีหนึ่งตัวห้าไม่ใช่ดิเวลเจ็ดสิบ อันนี้ผมกดรับไปก่อน พอดี ไอ้นี่ผมแม่งอะไรนะ ข่าวร้ายจัดๆอ่ะ คือลืม ลืมดูวันบัตรหมดนิกะ สุดท้ายแม่งไม่ได้เติม ไม่ได้เปิดบัตรเลย แตกเรียบร้อย แล้วทีนี้เพชรผมไม่พอการันตี ผมก็เปิดตามมีตามเกิดแล้วกัน ถ้าได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็ตามสภาพเลย ทีนี้เดี๋ยวมา เออดูไอ้บัฟตัวละครนะ เอส ฮอก เดี๋ยวมาพูดกันคร่าวๆ โอเค อันนี้สามตัวที่ผมตั้งใจจะทำตัน โอเค เดี๋ยวไปผมตัดไป เอส ฮอก เลย ต่อมาอัปเดตมาบัฟตัวละครนะ เดี๋ยวผมจะพูดแบบไวๆแล้วกันนะ แบบไม่ได้เยินเยอะอะไรมาก อันนี้ก็ตีสามครั้งหลังไฟ ส่วนอันที่สองเป็นหลบซะ หลบได้ หลบดอทพ้น perfect dodge ได้ก็จะได้หลังไฟ ก็คือตัวนี้มัน มันความเก่งขึ้นอยู่กับการดอทได้อะ ผมว่าถ้าดอทแม่นอะ หลังไฟรัวๆแล้วตีเรื่อยๆ ผมว่ามันเก่ง เออ มีการตายหนึ่ง เค โอ อันนี้พยายามเล่นในธงก็ได้ เนี่ย ไม่อยู่ในเขตสมบัติ ไม่ ไม่มึนงงและล้มลงเห็นปะ สร้างความเสียหายเพิ่ม ก็เล่นในธงก็ตีแรงขึ้น อันนี้มีไอ้พวกกันหยุดเคลื่อนไหวเหมือนพวกโรเจอร์ แต่ว่าเงื่อนไขนี้คือต้องเลือดเกินห้าสิบ อันนี้ก็เป็น key หลักของมันนะ พยายามใช้ skill เพิ่ม attacker เอเพิ่มอะไรนะ ไม่ใช่เพิ่ม attacker เพิ่ม buff เอ ที เค นั่นแหละ แล้วก็ตีแรงขึ้นแล้วก็ regen เลือด ผมมองว่าเป็น key เลย พยายามใช้ออก skill ให้มันไว skill เนี้ยเป็น skill ที่ดีนะ skill ทะลุสิ่งกีดขวางได้ ถือว่าโอเคเลย หาพวกเหรียญ skill spam skill หนึ่งผมว่าใช้ได้ ส่วนอันเนี้ยอันที่สองให้จำไว้ว่าถ้าเราไม่กดชาร์จอะมันจะไม่สนลดความเสียหาย ถ้าเกิดเราชาร์จอะมันจะ ignore def คือไม่สนพลังป้องกัน ก็วิธีการใช้ก็ต่างกัน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อืม ก็ประมาณนี้สำหรับ S Hawk เท่าที่ผมไปลองเล่นดูว่าผมมองว่ามันค่อนข้างใช้ได้เลยเก่ง เดี๋ยว gameplay เดี๋ยวน่าจะเอาลงเร็วๆนี้แหละ ตอนนี้ผมมี plan อยู่สามตัวนะ S Hawk S Shark แล้วก็ Lily Dam ในยุคนิกะ หรือว่าจะเอาลงอยู่ อัดอยู่แต่ไม่มีเวลาตัด ต่อมา S Shark S Shark อะความรู้สึกผมนะ เท่าที่ไปลองเล่นมา แบบผ่านๆนะ ก่อนที่จะตัดเป็น gameplay ผมรู้สึกว่ามัน มันขาดดึงธงไม่สนคนอะ เดี๋ยวมันมี buff อะไรเดี๋ยวมาดูคร่าวๆตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าตัวผมมันไม่ได้เล่นบ่อยอะมันสิบเมื่อกี้ผมใช้ตัวเล่นไปสามเกมแล้วก็แบบรู้สึกมันติดติดขัดขัดนิดๆโอเคมาดู skill หนึ่ง ก็ปรับนิดหน่อยเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดสิบห้า ลด cooldown อะไรอย่างนี้ มาดู trait ดีกว่า trait อันนี้น่าจะเหมือนกันดึงธง มีหลังไฟสามครั้ง โอเค เออไม่เหมือนไม่ เออไม่ต่างกัน ต่อมาเพิ่ม พิเศษ regen เลือดเออเพิ่ม เพิ่มไอ้ฟื้นฟูเลือดเป็นสิบเปอร์เซ็นต์นะก็แรงขึ้นนะ พวกมีพลังผลปีศาจอะตีได้โอเคอยู่ อันนี้ก็ตีสิ่งพวกสิ่งก่อสร้างพวกกำแพงน้ำแข็ง พวกโล่ไฟไอ้ซาโบอะไรเงี้ยได้อยู่ ก็โอเค เออไม่ลบไม่เสียการลงตัวชัดปิวลดความเสียหายแต่ไม่โดน ก็คือตัวมันอะเท่าที่ผมไปลองผมรู้สึกว่าตัวมันเก่งอะน้องงู น้องงูนี่แม่งก่อน buff มันก็น่าจะดูดูเก่งแล้วนะ ดูเก่งกับน้องงูนะหลัง buff แม่ง ผมว่าแม่งแบบมุดมุดไปเซตเดียวแตกอะไรเงี้ย แต่คืออย่างที่ผมบอกตัวมันอะอันนี้ดึงไม่ล้มไม่เจ็บเมื่อไม่มีเพื่อนไงเออในมุมผมอย่างที่ผมบอกมองว่าตัวมันขาดดึงไม่สนคนว่ะ แต่ถ้ามีมันอาจจะโกงเกินก็ได้ เหมือนแบบสมมติถ้าเราได้ดึงก่อนหลังไฟติดเงี้ย สมมติหลังไฟสามทีหาย เราโดนเราโดนเซตหนึ่งที่เหลือก็แตกเลยนะ เหมือนมันเหมือนแบบสมมติถ้าเราโดนสถานะมันเหมือนบังคับอ่ะมัน มันบังคับสู้อะมันต้องสู้ก่อนผมมองว่ามันยากอะ ตัวมันเลยเหมือนขาดไปนิดอะมันต้องมีดึงไม่สนคนผมว่ามันน่าจะเก่งกว่านี้ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ